ศาสตราจารย์ดร.พีระพงศ์ ทีฆสกุล ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยมลพิษทางอากาศและผลกระทบต่อสุขภาพคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์
จากงานที่อาจารย์ทำนี่ทำไมถึงคิดทำเรื่องที่มันยากกว่า 2.5 PM 2.5 เป็นที่อาจารย์ทำนี่ เครื่องมือเนี่ยค่ะจะ
ครับเรารู้ว่าฝุ่นละอองเนี่ยมีผลกระทบต่อสุขภาพ แล้วก็ในต่างประเทศเนี่ยมีงานวิจัยทางด้านนี้ค่อนข้างมากนะครับ ในประเทศไทยก็เริ่มมีการวิจัย แล้วก็จากการทบทวนเนี่ยพบว่าฝุ่นละอองที่มีผลกระทบต่อสุขภาพมากๆ ก็คือฝุ่นละอองขนาดละเอียดมากนะครับ โดยเฉพาะขนาดต่ำกว่า 0.1 ไมครอน หรือที่เราเรียกว่า PM 0.1 ในประเทศไทยเนี่ยยังไม่มีการศึกษาผลกระทบต่อสุขภาพในเรื่องนี้เลยนะครับ แล้วก็ประเทศไทยเนี่ยมีมลพิษที่เกิดฝุ่นขนาดนี้อยู่หลากหลาย แหล่งกำเนิดนะครับ เราจึงทำการศึกษาในเรื่องนี้ขึ้นมาครับ
สุดท้ายอยากให้อาจารย์ฝากถึงพี่น้องประชาชนนะครับ ที่อยู่ร่วมกับ PM 2.5 เนี่ยมีแนวทางป้องกันหรือใช้เป็นอย่างไรบ้างครับ
ครับปัจจุบันเนี่ยจะพบว่า พี่น้องประชาชนมีความเข้าใจในเรื่องของฝุ่นละอองโดยเฉพาะ PM 2.5 เนี่ยมากขึ้นนะครับ มีการเฝ้าระวังโดยการดูจากแอปพลิเคชันต่างๆ ว่าคุณภาพอากาศเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ซึ่งผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ดี ประชาชนสามารถติดตามตามแอปพลิเคชันที่มีการรายงานคุณภาพของฝุ่นละอองนะครับ ถ้าฝุ่นละอองมีค่าเกินมาตรฐานมากนะครับ ก็จะต้อง รักษาตัวเองนะครับ ด้วยการใส่หน้ากากบ้าง หรือว่าอาจจะ งดการออกไปสู่ข้างนอกในการทำกิจกรรมภายนอก หรือการออกกำลังกายข้างนอกจนกว่าคุณภาพอากาศจะดีขึ้นนะครับ เป็นการช่วยเหลือตนเองนะครับ ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่เริ่มต้นแล้วก็ทุกคนทำได้นะครับ